ทางคุณคริสนะครับได้เขียนคำอธิบายไว้ในวิดีโอของเขาไว้ว่า ยินดีต้อนรับกลับสู่กรุงเทพประเทศไทย ในวิดีโอนี้ผมจะพาทัวร์ทั่วกรุงเทพโดยใช้ระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อแสดงให้คุณเห็นว่าการเดินทางไปรอบๆเมืองใหญ่แห่งนี้ในประเทศไทยนั้นน่าทึ่ง และก็รวมถึงมีราคาที่ไม่แพงเพียงใด คุณคริสยังได้บอกต่อไปนะครับว่า กรุงเทพมหานครประเทศไทยขึ้นชื่อจากหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นอาหารข้างทางที่น่าทึ่ง ห้างสรรพสินค้าที่น่าตื่นตาตื่นใจ และผู้คนที่สวยงาม อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครพูดถึงก็คือ ระบบขนส่ง ซึ่งคุณคริสได้ถึงกับตั้งชื่อวิดีโอของเขาว่า กรุงเทพมหานครประเทศไทยมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีที่สุด ซึ่งจากวิดีโอดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ โดยเฉพาะความคิดเห็นหนึ่งจากชาวเวียดนามที่ได้มีการเข้ามา